สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ผมมีเหรียญ มีฟ นะครับที่กำลังเปิดตัวและกำลังที่จะทำให้เรานะครับสามารถซื้อเหรียญ Presale ได้นั่นเองครับกับแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Base dawgz ที่กำลังนะครับปล่อย Presale ให้กับเราซื้ออยู่นะครับผมและตัวราคาเหรียญนะครับเรามาดูทางด้านซ้ายนะครับช่วง Presale เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม วัน สาม ชั่วโมงนะครับก็ถ้าหมดช่วงนี้นะครับราคาก็จะปรับขึ้นนะครับและก็จะเป็นช่วง Presale รอบต่อไปนั่นเองครับณปัจจุบันเนี่ยราคานะครับหนึ่งดอลลาร์นะครับนะครับผมเท่ากับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าห้าสามสี่ ดอลลาร์นั่นเองครับผมซึ่งระดมทุนนะครับเขาเนี่ยมีคนที่สามารถมาซื้อ Presale ได้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อย เราสามารถซื้อผ่านโดยใช้ Ethereum นะครับได้นะในส่วนของ chain นะครับแล้วก็ในส่วนของ chain ของ Awake นะครับและก็ Solana นั่นเองครับเราสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับถ้าสมมุติว่าผมอยากจะซื้อในส่วนของ บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี เนี่ยถ้าผมสมมุติว่าผมใส่ไปหนึ่ง บี เอ็น บี นะครับผมก็จะได้ในส่วนของเหรียญ หนึ่งแสนสามพันเจ็ดสิบเก้า โทเค็นนั่นเองครับถ้าสมมติว่าเราจะซื้อตรงนี้นะครับก็เชื่อมต่อกระเป๋า Wallet ให้เรียบร้อยนะครับโดยติ๊กเข้าไปที่ชื่อเหรียญเลยนะครับเขาก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับกับ MetaMask ให้กับเราเลยเลือกเอาว่าเราจะใช้ chain อะไรนะครับผมตรงนี้นะโอเคนะครับหลักการในการซื้อเนี่ยแล้วก็นะครับในส่วนของก็จะมีในส่วนของการแนะนำรายได้ด้วยเหมือนกันครับให้เราให้เราทำการ copy link ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของส่วนแบ่งนะครับตรงนี้นะยอดซื้อนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็น ยู เอส ดี ที ให้กับเราเลยนะครับเราสามารถแนะนำเพื่อนได้นะตรงนี้นะครับทีนี้เรามารู้จักตัวของโทเค็นกันก่อนนะครับซึ่งโทเค็นเนี่ยณช่วงนี้นะครับก็คือช่วง Presale นะเขาเนี่ยใช้แบบ multi-chain นะครับตรงนี้นะแล้วก็ใช้ในส่วนของ base chain นะครับนั่นก็คือเหรียญโทเค็นนะครับของ Sol นะครับแล้วก็ บี เอส ซี แล้วก็ Awake นะครับผมประมาณนี้นะในส่วนของ chain นะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะครับผมในช่วงที่เขาจะทำนะครับในของ Tokenomics เนี่ยถ้าเรามาดูนะครับมันก็จะมีในส่วนของ Presale นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้เราล่าเหรียญตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็พอเราซื้อเหรียญมาเนี่ยเราสามารถนำมา staking นะครับก็จะมีส่วนแบ่งทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน Tokenomics ทั้งหมดนะครับโทเค็นที่รวบรวมโทเค็นทั้งหมดนะครับของตัวเหรียญเนาะเราสามารถเช็คได้นะครับในตัวของเหรียญณปัจจุบันนะสภาพคล่องนะครับก็จะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาไว้บริหารในส่วนของตัวเหรียญและก็ระบบแพลตฟอร์มนะครับการตลาดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ไปค่อนข้างเยอะนะในการทำตลาดนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเหรียญเนี่ยมันคงอยู่ได้นะครับแล้วก็ Reward Doll นะครับผมอยู่ที่ที่จะเป็นของรางวัลนะครับตัวเหรียญเนี่ยเพื่อจะแจกจ่ายให้กับ community นะครับทำกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นและก็ reach บนกระดานนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาละทีนี้เรามาดูในส่วนของ Roadmap นะครับเฟสที่หนึ่งเนี่ยเขานะครับผมได้ทำการเปิดตัวบนโซเชียลมีเดียนะครับและก็เปิดตัวบนเว็บไซต์และนำสัญญาณไปใช้ณปัจจุบันเนี่ยเอาสัญญาณไปใช้แล้วนะครับสำหรับตัวเหรียญ DAWGZ ณปัจจุบันเนี่ยก็คือเริ่มทำการ presale นะครับพอหมดเฟสหนึ่งเนี่ยเฟสสองนะครับก็จะมาทำการตรวจสอบสัญญาณและก็สร้างชุมชนนะครับ community เกิดขึ้นต่างๆนะครับและปัจจุบันเนี่ยมี community ในส่วนของ Twitter อ่าในส่วนของ Telegram นะครับและก็ Twitter นะแล้วก็จะเริ่มทำการตลาดนะครับเติบโตในโซเชียลมีเดียจากนั้นนะครับเฟสที่สามเนี่ยจะเป็นเฟสสำคัญที่สุดครับเพราะว่าจะ list ตัวเหรียญโทเค็นหรือเข้าสู่กระดานเทรดนั่นเองครับเข้าสู่ระบบ DEX นะจะ list บน Coin Market Cap ด้วยนะครับผมนี่นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ CoinGecko นะครับผมที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมก็จะ list ลงทั้งหมดเลย ตรงนี้เนี่ยถ้าจะเอาพูดถึงว่าเราจะได้ในส่วนของได้รับรายได้ทั้งหมดนะครับที่เราซื้อ Presale มานะใครซื้อ Presale เนี่ยจะทำกำไรนะจุดเฟสที่ สาม ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนของเฟสที่สี่เนี่ยก็จะมอบรางวัลให้กับ community นะครับที่จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะพวก AirDrop ต่างๆนะครับผมแล้วก็จะทำการตลาดแล้วก็ list กระดานนะครับเพื่อพัฒนาในอนาคต จากปกติแล้วนะครับเขาก็จะมีในส่วนของการเข้าร่วมโซเชียลมีเดีย AirDrop นะครับก็จะก็จะมีกิจกรรมนะครับให้กับเรานะโดยเราเนี่ยจำเป็นต้องไปเชื่อมหนึ่งก็คือไปเชื่อมต่อ Telegram เข้า community นะครับแล้วก็ Twitter ด้วยนะครับก็จะมีกิจกรรมในส่วนของ base dawgz ให้กับเรานะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมีในส่วนของล่าคะแนนโทเค็นนะครับนี่นะเพื่อที่จะรับเหรียญโทเค็นตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเร็วๆนี้นะครับยังไม่เปิด AirDrop ให้กับเรานะยังอยู่ในช่วง Presale อยู่นะครับผมหลักการการซื้อครับให้เราทำการเชื่อมต่อกระเป๋านะครับแล้วก็เลือก chain ที่เราต้องการนะครับ chain เนี่ยค่อนข้างเยอะแยะนะครับผมว่าเราเนี่ยอยากจะใช้ chain อะไรนะ Solana Ethereum นะครับ บี เอส ซี หรือ Avalanche นะครับได้หมดเลยนะครับโดยการซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อได้ด้วยสกุลเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี ที Ethereum นะครับ บี ยู เอส ดี บี เอส ซี นะครับ ยู เอส ดี ซี อ่าได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะถ้าเราอยากจะซื้อนะครับผมทีนี้เราเข้าไปดูในส่วนของ Community นะครับในส่วนของแพลตฟอร์มเนี่ยเราสามารถกดเลือกภาษาได้เลยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้เนาะก็เข้าไปที่ Community นะครับอันดับแรกเนี่ยเข้าไปที่ Telegram นะครับอ่า Telegram เนี่ยอยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผู้ติดตามนะณปัจจุบันนะครับถ้าเราเข้ามาเนี่ยเราต้องยืนยันบอทก่อนนะครับเราต้อง join อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ tap verify อย่างนี้แล้วก็กด start นะครับเพื่อยืนยันตัวเรานะครับว่าเราไม่ใช่บอทนะครับผมตรงนี้นะเออให้เราคลิกอีโมจิก่อนนะครับผมอีโมจิตรงนี้นะแล้วก็ tap verify อย่างนี้ครับแล้วก็กด start นะครับผมแล้วก็ทำการกด verify ต่อนะครับตรงนี้แล้วก็คลิก here ครับ อ่ะเขาก็จะบอกนะครับให้เราเนี่ยถ้าเราอยากจะทำการ trading นะครับเข้าไปในกลุ่ม Telegram ให้เรากดตรงนี้ครับผมปึ๊บ เราก็ทำการจอยกลุ่มนะครับนี่ก็จะเป็นกลุ่มของ Telegram นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีชาวต่างชาตินะครับที่เข้าไปร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็สื่อสารแลกเปลี่ยนนะคนนี้ก็ซื้อด้วยตัวของ chain Solana นะครับนี่ ศูนย์จุดสี่ โซนะครับเข้าไปนะอันนี้ก็จะเป็นตัวคนที่ซื้อเหรียญ Presale นะครับตรงนี้นะเขาก็จะคุยกันตลอดนะครับส่วนใหญ่เนี้ยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่ให้รับความสนใจในแพลตฟอร์มนี้นะครับผมตอนนั้นนะ จากนั้นนะครับเราเข้าไปที่ Twitter นะครับนี่ Twitter เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเรากด follow ไปก่อนเลยเพื่ออัปเดตข่าวสารนะครับตอนนี้นะโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแพลตฟอร์มนี้ก็เป็นเหรียญ Presale ที่น่าสนใจนะครับใครชอบเหรียญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ